ดีครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับช่องโตโน่โตคุ Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว Dx Ziku Driver นะครับผมDx Ziku Driver นะผมก็เป็นเข็มขัดแปลงร่างของ Mask Rider Zi-O นะครับผมนี่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่า เขามีอะไรมาให้บ้างนะผมอันนี้ผมสั่งมาจากคลิปที่เป็น สุ่ม เข็มขัดไรเดอร์นะผมแบบสภาพดีนะใครอยาก ดูก็ไปดูได้เป็นคลิปแกะกล่อง EP 2 นะผมโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามีอะไรมาให้กันบ้างนะก็จะมี Dx Ziku Driver นะผม DX Driver Geo นะผมแล้วก็สายเข็มขัด หล่น อภัยครับเมื่อกี้แสงกัดหล่นนะโอ้โห Driver ก็ดันหล่นอีกนะก็เนี่ยเขาก็ให้มานี่เป็น L กับ R นะผมแล้วก็มีล็อกหลังมาด้วยนะ สังเกตกันไหมครับว่าล็อกหลังอันนี้มันจะเหมือนล็อกหลังแบบไหน X ใช่ไหมนะผมโอเคครับผมเดี๋ยว เรามา ดูกันที่ตัว ไรวอชกันก่อนเลยนะผม นี่คือตัวไรวอชนะผมทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะตรงนี้จะเป็นอยู่ในโหมดนาฬิกานะ ตรงนี้จะเป็นโลโก้ของ Mask Rider Zi-O นะนี่ แล้วตรงนี้จะเป็นปีของ Mask Rider Zi-O นะนั่นก็คือปี 2018 นะถ้าเป็นกูกาก็ปี 2000 นะ นี่อาจจะมีเสียงรถนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มไว้กดปุ่มเล่นเสียงแล้วก็ตรงนี้เป็นลำโพงนะ แล้วก็มา เริ่มกดกันเลยนะผม ไฟอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะผมถ่ายตอนกลางวันนะผม โอเค
ライドウォッチで戦う時計のライダーはジオウだ。
เดี๋ยวขึ้นซับแปลไว้ให้นะด้านล่าง
タイムマッチ。
ครับผมเมื่อกี้จะอยู่ในโหมดของนาฬิกาใช่ไหม หมุนมาทาง เป็นเข็มนาฬิกาหมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ หมุนมาใช่ไหมฮะนี่หมุนจากนี้ปุ๊บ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 จะมาเห็นหน้าของ Mask Rider Zi-O แล้วนะฮะนี่ ตัวเสียงจะมี3เสียงด้วยกันนะเราก็เล่นครบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวต่อไปมาดูกันที่ตัว Dx Ziku Driver กันบ้างนะผม นี่คือตัว Dx Ziku Driver นะผมนี่ ทำออกมาได้สวยงามมากนะผมตรงนี้จะเป็นลำโพงสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะผม ใส่ถ่านด้านหลังนะผม 3A 3 ก้อน เอาอะไรแหลมๆจิ้มแล้วก็หมุนมาแล้วก็เปิดนะแล้วก็ใส่ถ่าน 3A 3 ก้อน ถ้าจะเอาแหลมๆมาจิ้มเนี่ยผมขอแนะนำเป็นไม้จิ้มฟันนะผมเพราะว่า มันจะไม่มีแบบ ถ้าเป็นปากกาเนี่ยมันจะมีรอยแบบอยู่นะผมแต่ ถ้าเราใช้ นั่นนะถ้าเราใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยมันจะ ไม่เป็นรอยนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์ดูกันเลยนะผมฮะ มา เฮ้ย โอ้กว่าจะมาตำเราหน้าเตี๋ยไปตั้งสองรอบนะเดี๋ยวขออีกรอบนึงเมื่อกี้มันไม่ชัดเจน นี่นะผมก็ มีตัวหนังสือภาษาอังกฤษวิ่งอยู่นะจิคูตุไรบานะมีเท่เท่เท่ เดี๋ยวตอนแปลงร่างใช่ไหมฮะมันต้องหมุนอะไรใช่ไหมมันจะไม่ถนัดใช่ไหมฮะผมต้องมีตัวช่วยนะผมเดี๋ยวหยิบตัวช่วยมาก่อนนะ นี่คือตัวช่วยของผมนะมันก็เป็นกระถางใส่ต้นไม้ปกติอะไรครับแต่ผมไม่มีแบบที่วางเข็มขัดไรเดอร์แล้วก็รีวิวเหมือนทางญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ผมไม่มีนะก็เลยใช้แบบนี้แทนก็ใช้ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวมาใส่เข็มขัดได้ดูนะเดี๋ยวไปดูตอนที่ใส่เสร็จเนาะไป ผมนี่สวยไหมฮะ ใส่กับอันนี้แล้วก็ดูแบบเรียบร้อยขึ้นมาเลยใช่ไหมอาจจะผมอาจจะพูดเสียงเบาหน่อยนะ เพราะว่า เสียงแหบอยู่โอเคไหม เดี๋ยวมาเปิดสวิตช์ดูอีกรอบนะ เดี๋ยว มา เอ้ย สวิตช์มา เฮ้ยสวิตช์ ทำเราหน้าเตะทำเราหน้าแตะไปตั้งสองรอบนี่มันชอบทำให้ผมหน้าแตกกับเข็มขัดตัวนี้ <laughs> สงสัยถ่านจะหมดด้วยนะ เรามาเริ่มแปลงร่างกันเลยนะผมมา หมุน นี่ แล้วก็ ใส่เข้าไปที่เข็มขัดด้านช่องนี้นะเพราะว่านี่เห็นไหมมันชี้ไปด้านนี้ก็ใส่ไปด้านนี้เลยฮะ นี่ ก็จะเป็นหน้าปัดนาฬิกาแล้วก็ไฟกระพริบที่ไรวอนนะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะมา แปลงร่าง นี่ครับผมตรงนี้ ตรงนั้นไฟมันจะส่องหน่อยนะ เพราะว่าผมถ่ายนอกบ้านใช่ไหมแล้วก็มันต้องมีแดดส่องอยู่แล้วนะถ่ายตอนเที่ยงนะมา ใช้ท่าไม่ตายกันเลยกดปุ่มที่ไดพอดนะหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะ หมุนอีกครั้งหนึ่ง นี่ ตัว DX อันนี้ลูกเล่นก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องโตโน่โทคุ Channel ด้วยนะครับผมตอนนี้มียอด sub อยู่ 25 sub แล้วนะครับผมยอดวิวก็อีกไม่นานก็จะทะลุ 2,000 วิวแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ